ก่อนที่จะไปฟังคำชี้แจงจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ มารับพลังบวกจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 1 ตุลาคม 2566 โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ มีความสุขมาแบ่งปัน ส่งรอยยิ้มให้กันเสมอ และพร้อมอีโมจินะคะ ยิ้มเนาะแล้วก็แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ พร้อมกับรูป ยิ้มหวานๆ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตมาฝาก FC แฟนคลับค่ะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ น้องก็ได้โพสต์ไว้ ถ้ารักกันอย่าทำร้ายกันเลยนะครับ คนที่เจ็บไม่ใช่ใคร คือตัวผมเอง น้องคงจะรู้สึกไม่สบายใจนะคะ น้องก็แชร์โพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ โพสต์จาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เรียนแม่ๆ และแฟนๆ ไรอัล จากกรณีเรื่องไรอัลไม่สามารถร่วม เล่นละครเวทีเรื่องมนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัล เบื้องต้นก่อนเริ่มทำโปรเจกต์นี้ทางผู้กำกับละครเวทีได้ติดต่อไรอัลมาแล้ว และไรอัลก็อยากร่วมงานละครเวทีเรื่องนี้ แต่เนื่องจาก 1. ไรอัลรับงานล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งงานร้องเพลงที่จะต้องไปพบปะ แม่ๆ อีกทั้งละคร งานละคร และงานรายการต่างๆ จึงทำให้ไม่สามารถเคลียร์คิวได้ 2. ละครเวที มีการซ้อมอย่างหนัก และต้องใช้เวลาในการซ้อมล่วงหน้าเป็นเดือน ในทุกๆวัน แต่ไรอัลต้องรับผิดชอบงานที่รับไว้ จึงไม่สามารถไปซ้อมได้ ทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดจึงขอเรียน แจ้งให้แม่ๆ แฟนๆ ของไรอัลได้ทราบว่าหากโอกาสหน้าสามารถบริหารคิวได้แน่นอนที่สุดว่าทางค่ายจะเปิดโอกาสให้ไรอัลร่วมงานละครเวที อยากให้แม่ๆ และแฟนๆ ทุกคน ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงและทีมงานละครเวทีทุกท่านต่อไปด้วยนะคะ ก็เป็นโพสต์ชี้แจงนะคะจาก Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ อาจจะมีแม่ๆบางคนนะคะที่ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมน้องไรอัลถึงไม่ได้เล่นละครเวทีเรื่องนี้นะคะ ก็แม่ๆก็ได้เห็นข้อความนี้แล้วนะคะ ก็เข้าใจด้วยนะคะ ที่น้องไม่ได้เล่นเพราะว่าน้องอ่ะคิวงานเต็มจริงๆค่ะ แอดก็ได้ทำ คลิปนะคะ คิวงานของน้องไปแล้วเต็มทั้งเดือนค่ะ ถ้ารักน้องนะคะ ก็ขอให้เข้าใจน้องไว้ด้วยนะคะ อย่าทำให้น้องต้องลำบากใจเลยค่ะ แค่เรียน แล้วก็ทำงานในทุกๆวันก็ถือว่าหนักมากๆแล้วนะคะสำหรับ น้องนะคะ ก็อยากให้แม่ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องส่งรอยยิ้มดีกว่าค่ะ